ก็หลังจากที่เราสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะสลับมาอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม Visual Studio 2019 นะครับ ก็ตรงเนี้ยเราจะมาสร้างหน้าโปรแกรมเพื่ออะไร เพื่อไปเชื่อมต่อกับตัวฐานข้อมูลที่เราเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โดย อาจารย์มีไฟล์ให้นะครับ แต่ว่าเวลาสอบจริงเนี่ยเราต้องทำเองนะ เราต้องลากอะไรพวกนี้มาวางเองนะครับ ซึ่งก็เราก็ทำได้กันอยู่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอาจารย์จะส่งไฟล์นี้ให้นะครับ แล้วเราก็ เอาไฟล์นี้มาทำตามคลิปของอาจารย์นะครับ โดยมาดูก่อนโครงสร้างที่อาจารย์ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ก็คือมี text box นะครับ text box เนี่ย ดูชื่อมัน นะสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องรู้ชื่อของพวกสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในหน้าโปรแกรมของเรานะครับ อันนี้อันแรกเนี่ยจะเป็น text box 1นะครับ text box 2 text box 3 text box 4 text box 5 แบบนี้เรียงกันนะครับต้องเรียงกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้นึกขึ้นได้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงราคาหนังสือเนี่ยอยู่ที่ text box 3 อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่า ถ้าจะให้ advanced กว่านั้น เราสามารถเปลี่ยนชื่อพวกนี้ได้นะครับ แต่ก็เอาเป็น text box นี่แหละเนาะง่ายๆดีนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มอยู่ 4 ปุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น button 1 button 2ป่ะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ button 2นะครับ อันนี้ก็ button 3 อันนี้ button 4นะครับ แล้วก็มี data grid นะครับ หลังจากที่เราสร้างฐานข้อมูลเสร็จนะ มาสร้างหน้าโปรแกรม มาสร้างหน้าโปรแกรมเสร็จกด save อย่าลืมกด save เป็นระยะนะครับ และเมื่อกด save เสร็จแล้ว สิ่งแรกที่เราจะทำการ พูดคุยไปยังฐานข้อมูลเนี่ยก็คือการดึงข้อมูลมาไว้ที่ Data Grid ก่อน นะครับ โดยวิธีการดึงข้อมูลทำยังไง นะ ให้เราไปคลิกไปที่ Data Grid นะครับ แล้ว Data Grid เนี่ยมันจะมี ลูกศรเล็กๆ สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือก Data Source นะครับ โดยการคลิก drop down ตรงนี้ลงมา ปุ๊บ ตอนแรกมันจะยังไม่มีนะ เราต้อง add เพิ่มให้มันนะครับ โดยการ add เพิ่มเนี่ยให้มาคลิกตรงนี้ นะครับ ตรง add project data source ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะ step นี้เรากด next ไป step นี้ก็ next ไปอีก ส่วน step นี้รอก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ให้เรากด new connection new connection นะครับ กดเข้าไปเลย ทีนี้โปรแกรมมันจะถามว่า เราจะเอาไปเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลอะไรนะครับ สิ่งที่เราใช้ก็คือตัว SQL Server อันนี้นะ อันสั้นๆนะครับ อันยาวๆเนี่ยไม่ใช่ อันนี้นะครับ ใช้อันนี้นะครับ เสร็จแล้วกด continue ไป หลังจากนั้นเราจะต้องมากำหนด server name server name เอ server name เราชื่ออะไรนะครับ ให้เราพิมพ์แบบนี้เข้าไปนะ จุด เป็นภาษาแป๊บ จุด backslash นะครับ แล้วก็ SQL Express แบบนี้ พิมพ์ให้ถูกต้อง ถ้าพิมพ์ผิด ฐานข้อมูลชื่อฐานข้อมูลมันจะไม่ขึ้นมานะครับ เราต้องพิมพ์ชื่อเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกนะฮะ ต่อไปนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพิมพ์อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น Windows Authent โดยปกติมันจะเลือกให้อยู่แล้วนะครับ โอเคนะ ทีนี้ก็สลับมาที่เอ้ยลงมาที่ตรงนี้นะครับ เลือก database name นะครับ กดเข้าไป อ่ะทำไมของอาจารย์ไม่ขึ้น เพราะอะไร เราต้องติ๊กตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าโดยปกติในเครื่องที่วิไลเนี่ยมันเขาติ๊กไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่าของอาจารย์ต้องติ๊กเนาะ โอเค เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีรายการขึ้นมาแล้ว นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เลือกเป็น ฐานข้อมูลเราชื่ออะไรนะ DBCM ใช่ไหมครับ เราก็เลือกเข้าไป นะครับ เลือกเสร็จก็ กด test connection ดูก่อนก็ได้ โอเค ถ้ามันขึ้นว่า succeed แบบนี้ แสดงว่าไปต่อได้ นะครับ ก็กดโอเคไป ปุ๊บ นะ เสร็จแล้วก็ กด next ไป กด next ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ กด next ไป นะครับ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไรให้ทำนะ ก็คือการติ๊กไปที่ table นะครับ ติ๊ก table นะครับ เนี่ย เอาค้างค้างแป๊บนึงนะ อ้าว เออ ติดละนะครับ ติ๊ก table แล้วก็ กด finish นะครับ ปั๊บเข้าไป รอมันแป๊บหนึ่ง จะสังเกตการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ มันจะมี คอลัมน์ขึ้นมาใน Data Grid ละ เห็นไหมอันนี้คือเสร็จไปอีก1 step นะครับ อันนี้คือเสร็จไปอีก1 step นะ การดึงข้อมูลมาใส่ตัว Data Grid นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด save นะอย่าลืมกด save สังเกตดูตารางเนี่ยมันแคบไปอาจารย์ขอขยาย ปั๊บแบบนี้โดยประมาณนะครับ เสร็จแล้วกด save ด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปถัดไปนะครับ